ครับวันนี้วันที่13ครับผม3 มีนา ผมก็ได้มา เฮ็ด กิจกรรม แบบ โมเดิร์นครับแบบสมัยใหม่นะครับ ไอเดียของผมเองครับ เฮ็ด ผักปลอดสารพิษสารเคมีแบบใหม่ครับ ใส่พื้นที่แบบให้เป็นประโยชน์ครับ ปลูก ใส่กระถางครับ เพาะใส่ เป็น ให้มันเกิดก่อนค่อยเอาลงครับผม มีหลายอย่างครับผสมผสานกัน ไปขอซื้อนำ คนที่กินข้าวปุ้นได้หลาย ครับแปลง เพาะผมครับ วันนี้ก็มีคนมา พี่บ้ามาตัดหญ้าครับผม มาลักหญ้าครับมาขอหญ้าครับ มาขอซื้อหญ้าไปให้งัวมันว่า แถวบ้านไหนบุครับ ตัดไปยังไง ฮะ ครับ มันว่าผมบ้าครับ มันว่าผมบ้าครับ ฝากติดตามครับผม <laughs> น้องชายผมครับผมมันมาเขามา ล่ำมาขึ้นครับ ก็เลยตัดหญ้าไปงัวอยู่ ครับอยู่ฟาร์มครับ ฟาร์ม บ้านที่พ่ออยู่ครับผม ฟาร์มงัวฟาร์มไก่ ของอาจารย์บุญชูครับผม พอได้เข้าเบิ่ง YouTube ช่อง YouTube ผมก็ติดตามไปทาง หมอลำครับผมหมอลำก่อนประยุกต์ครับบุญชูฟ้าเซินครับผม กับวิมาลาซ่าครับผมร่วมกัน ติดตามไปเบิ่งไฟกันครับผม บ่ต้องกดแชร์ครับผมก็ติดตามเลยครับ บ่ต้องแชร์ครับผม มึงปลูกน้ำไปปลูกน้ำ ฮะ เอาต้นไปปลูกน้ำบ่เนี่ย ต้นมันบ่ได้เอา โคตรแม่งเอ้ย มันทาไงครับบักนี้ มันไปใครบอกกับไอ้เทียครับ เมื่อทานถือมีดครับ เมื่อหน้าตาแล้วครับพอยิ้มให้ปากครับ เดี๋ยวผมก็ปลูกไว้น้ำข้างๆกำแพงนี่ครับ พอผมเป็นคนปลูกไว้ครับ คือว่าเรา ใส่พื้นที่ ให้มันเป็นประโยชน์ครับผมให้มันเป็นธรรมชาติครับผม เพื่อสิ่งแวดล้อมครับผม หญ้าส่วนนี้มันเป็นหญ้าในเปียครับผม ปลูกไว้ถ้า ให้ งัวแหน่ไก่แหน่ครับผมหลายอย่าง ให้หนู หน้าเพิ่นสิ ไปตลาดครับผมมื้อนี้ ปั้นเมื่อยของนึงบ่เกี่ยว
บ้าอะไรไง
ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอไว้สักเดียวผมฝากไว้ผม น้องไส้ผมมาผมเป็นบ้าครับ นั่งน่ะ ไปไหน ไปบ้านบ่ขาง่วงตอนไหน ขาง่วงตอนไหน
ฮะ
ขาง่วงตอนไหน
บ่ได้ขาแล้วไหม
เดี๋ยว
อ่า
ว่าอะไรกินยังก็กินละก็ว่าละ ยังไง เดี๋ยวว่างสิไปดอกหมู่กับหมู่นี่มันไปหาหมู่ว่างชวนหมู่ไป นี่ครับยายบุญ หน้าบูดครับ บ่อยู่บ้านอยู่ซองจักเทื่อ